อีกครั้งหนึ่ง
กินมาตอนมาตอนโทรมาหากับมานั่งเลยมาจาก มากับมานั่งกินข้าวอยู่
บ่แม่นหยังดอกญาติสร้าง ไม่ได้กินข้าวบ่ายโมง
ได้
นักเที่ยเฮ็ดงานเพิ่นบ่ายสองจังได้
พ่อ พ่อพ่อพ่อ
โอเคป่ะ บ่เก๋กาบ่ทั้งนั้นตัวข้ามทั้งนี้
เป็นหยังดอกขันได้อยุแต่ว่าด้านมันติดแท็กด้านมัน แท็กมันขึ้นมาถูนี่
ที่ดันเส้นหัวเก่ง
แต่มันเสียหายรับรถ
เลย
ดีจ้า ได้กวดแล้วบ่ายสองหมดแล้วเอ้าไอ้สมพ่อไอ้หิวเพราะว่า
อืม
บ่ายสอง
บ่ายสองหนึ่งที
กูเฮ็ดงานเพิ่น
เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งหมุนติ้วๆแล้วนี่ข้างที่สอง นะฮะเบื้องข้างนี้เปลี่ยนแล้วนี่ โอเคผ่านแล้ว เนี่ย ทำไมเศร้าดังแล้ว ตะกี้มันดังเยียดยัดมันดังน้ำโสแม่นี่เพียงดังน้ำตัวนี้ เดี๋ยวมันจะเงียบว่าถ้าฟังกันกันที่มิดหูเขาว่า ติดตามกันชมชมด้วย
ยางเป็นยางของมัน
สวัสดีพี่น้องปองไป
มันบ่แม่นแผ่นถือได้บัดนี้
อยู่กับ ออมสินออนทัวร์กับ เอส สองหนึ่งศูนย์เอฟ
แผ่นเก้าสิบแพงแพง
หก เอฟ หก
แผ่นละหกร้อย
อาจารย์นี่
ซื้อซื้อวีแท็กไอ้เครื่องบุรีมา
ซุมนี้มันเป็นยางแต่ว่ามันยังสีเบิดแล้วเนาะมันโดนๆเดี๋ยวเนาะ
เออ
มันได้แข็งแล้ว
อืม
บัดนี้เขาเซ็ตจระบีดีบัดนี้มันก็ตีออกคือเก่าเขาอัดออกไปเนาะ
โอ้
มันบ่คือกัน
แต่ว่าจาระบีมันก็ต้องอัดที่มือ
อัดแล้วมันก็ตีติดออกแต่ว่าตัวนี้ยังเขายางดูมันตีออกหลายเลยบัดนี้
มันมันค่อนแห้งติ
มันฟันเด้นี่ตัวเทียนนี่
คือเชียงใหม่ซื้อไป
ใส่แต่แผ่นซิมเข้าไปติ
ซื้อไปเดือนหนึ่ง
อืมเป็นเป็นที่มัน
มันบางเบิดติ
คนละอย่าง คนละอย่าง
เฮือเฮือนั่นเฮือสิ้นมัน
ซื้อไปเดือนหนึ่ง มาว่ารถหลวมหมด จาระบีบ่อัดเลยเดือนหนึ่ง
อืม
ว่าอันนี้อัดอยู่
ก็หูโยแต่แต่
อัดอยู่มืออยู่
แต่แกทั้งบนบ่อัดเลย คืองอแงนะแบบ
บ่เขาอัดบู
บางงวด
ฮะ
กับบ่ส่ง
แต่ว่าอันนี้มัน
ไม่สร้าง มันเขาอัดแบบบลูทูธติ
อันนี้ แต่ว่าตัวนั้นมันนั่น
ไม่นั่งอ่ะ
อัดแบบบลูทูธบ่
เออ
เอานอนอัดนั่นขึ้นมา
ว่าแล้วเนาะสร้างสร้างแบบบลูทูธอัดแบบบลูทูธนะ
แต่ว่าตัวกระดูกหมาที่มันหัวน่ะมันออก
อืมแล้วตาเกลียวไฟแม่มันหลุด มันไม่เชื่อมในปางบ่มี
อัดจะมีบลูทูธเนาะ
หู้นั่นน่ะ
มันเป็นหูอย่างคือมัน
มันไปจอบพี่เล่จอบแบบไหน
สอดคือหูสอดนี่
อืม
ไอ้
ที่หูจระบีมันออกอยู่
หู
บ่สั้นก็ต้องหาวิธีอุดว่าให้อัดจาระบีให้บ่ให้มันออกขันเข้าไปหาไฟฟ้าได้เจ้าก็ไปแต้มจังหน่อยขันตามเกลียวเออบ่ดอกตามมาอยู่ว่าติดตามสิแก้ปัญหาในป่าแบบเนี้ย
กระดูกหมา คือเชื่อม
ว่าตามแล้วเอาหัวอัดใส่
บ่ก็คือเชื่อมบ่ได้ดอกครับ
นะ
อัดหูอัดไปเลยเห็นบ่
คือไฟเชื่อม
ก็จังว่านี่ล่ะ มาปึ๊บ
ผมว่าเขาสิเปลี่ยนอันใหม่ให้นะ
บ่ได้เปลี่ยนดอก
เขาบ่เปลี่ยนให้
เปลี่ยนได้ลูกพี่
โอ้กระดูกหมาอันนี้ของแท้
ยังแต่อันนี้ของแท้บ่แบบเปลี่ยนหรอก
บ่บ่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนหยังเนาะ
มันแต้มน้อยเดียวมันก็อยู่แล้วมันบ่ล่ะ
แม่น
เนี่ยมันเป็นหูเขาอาจจะบีจระบี
ใส่เป็นแนวใดจะบาดเนี่ย
เจ้าได้เปลี่ยนใหม่เจ้าก็
มันติดออก
มันออกใส่
สิได้เกรดนี้เดี๋ยว
อืม
ใส่มันออกแนวใด
มันจะเป็นหูอยู่นี่ล่ะรอนี่ล่ะ
เปลี่ยนไหมก็เป็นของสั่งบ่คือของรอเด้
โอ้มัน
นี่เด้นี่เด้ดำๆนี่มัน
มันหลุดออกมามันออกมาน้ำหูน่ะมันตี
เออ
แม่นนี่มันไหลออกนี่
อืมอัด
ยามเขาอัดไปหลายๆยามเวียนงานก็เออเวียนงานไปมันก็ออกมันเป็นหูบ่ใหญ่เด้หูประมาณ
อัดนี่มันออกพี่ ก็เสื่อมรัดไว้ขึ้นละวาโดนแล้ว
นี่นี่หูซ้ำนี่แหละนี่นี่
ปลา
ฮะ
แรงแขนเขาติ่งไปมันมันก็หยุดตกปอกออกตัวนี้หูซ้ำนี่แหละบ่หูใหญ่
เออมันก็สิอาจารย์บีมันก็บูดก็สิบ่ได้กินที่บัด
มันเป็นเกี่ยวปะ
ฮะบ่มันธรรมดาบ่มีหู
เป็นเกี่ยวปะ อืม
มันบ่มีดอก
มันมีกระเสื่อมรัดมันหลุดแล้วเนาะ
มันก็เชื่อมรัดก็ได้
อืม
อันตัวนี้ตัวตัวกระบอกอัดอ่ะ ธรรมดามันน่าจะให้ประกอบบอกข้างนอกมันมาล่ะ
อืม
เอาต้องอยู่คนละท่าได้ตัวนี้ยังยังอัดได้นี่ตัวนี้
แต่แต่วิธีมัน มันให้ยกขึ้นแล้วงอเข่าสุด
อ่า
ยกขึ้นแล้วงอเข่าไปงอเข่าสุด
กำมือเขา
อัดได้หมดเลย
อืม
แล้วจังหวะคนอัดพอดี
ครับ
แต่เขาตั้งแขนนี่ตัวนี้อัดบ่ได้เนี่ย
บ่ได้
มันสิ
อัดได้ยัง
มันสิมันสิตั้งคนละทางระหว่างโกเบกับแคทกับหยังสิตั้งมือคนละทางเวลาอัดจระบีสิตั้งคนละทาง
เพราะ น้ำมันให้เล็ก
แงน
หมดเลย
หมูแขนคือกันแต่ว่าแขนบ่คือหมูแขนตั้งแขน
แงนมันสิตั้งคนละทาง
แต่ซุ่มอื่นมันหมูต้องกันเบิด
หมูหมด
โกเบที่ตะกี้
ไปส่งที่
แต่แต่ตัวนี้ตาแต่กำมือเขาเห็นบ่ตัวนี้
มันที่ได้จังหวะของมัน
มัน
แต่มันว่ามือเขา
มีเจ้าหนึ่ง
อ่า
ไม่สิอัดบ่ได้สักตัวกระบอกตัวเดียว
เอาไปแล้วมันอยู่ใต้
เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งสิขึ้นรถว่าสั่งบอกผิดว่าซั่น
อ่า
บอกผิดไม่จังได
คล้ายๆคล้ายๆมันเฮ็ดบ่คือหมู่มันว่าให้หมอบสุดมันสิอัดตัวนี้ได้พร้อม
แม่นมันกำอันตัว
เขามาแต่นอกเขามาแบบนี้
อ่าว่าเขาใส่ว่าเขาเฮ็ดผิดแม่นบ่
อ่า
ว่าเขาใส่ให้กระบอกให้ผิดตัวทีมันบ่ผิดดอก
โอ้มาด่ากันลำลีลำไล่ให้เที่ยวไปอธิบายกับว่าเข้าใจ
โอ้มันโอ้มันอยู่ มันอยู่กับแก่นกระบอกโซกเลยตัวนี้
มันต้องงอเขาจังหวะของมันแล้วยกขึ้นแล้วมันพอดีของมันอัดได้หมดเลยแล้วคนที่ยืนอัดพอดี
อืม แม่น
เออบ่มีการอธิบายว่าหยัง
แต่ว่าแสดงว่าบ่ศึกษา
บ่ดีแต่ตัวนี้ตัวนี้มันน่าเรียนมันอัดสองทาง
อืม
มันอยู่ทางเดียว
อัดทั้งสองทางปก
แม่น
เต็มคอยปิ้นออก
แม่น มันปีนออกปีก่อนลังเดียวบัดนี้
นะ
อืมยังดีได้บอกนั่นบ่เป็นแผงทั้งเทิงมันเฮ็ดเป็นแผงไว้บ่ทันมันให้ให้หัวไผหัวมันละตายเลย
โอ้ยอัดบ่ได้ดอกหัวไปหัวมัน
เอารุ่นเก่าก็จังซั่นล่ะเอาหัว
เออแต่รุ่นเก่ามันอยู่
ของเจ้า
ไปขัดไดเทิงๆ
หั่นเด้
ของเจ้าก็เป็นแผงแล้วแม่นบ่
หมอ
บักบักมากที่เนี่ยก็เป็นแผงแม่นเด้อ
เป็นแผงอยู่แต่ว่าสอดสายมันถีมหลังๆมันเก่าแล้ว
เออบ่บ่เพิ่น
ใส่หัวไผหัวมัน
หัวไปของมัน
บัดนี้งานก็ขึ้นไปทั้งเลย
ขึ้นไปเทิงๆอาจเอา
ปานขี้สร้างเลย
ไต่ขึ้นไปพุ่นแล้วบ่
ไต่ขึ้นไปละอาจจะระบีสูงสุดเนาะ
<laughs> วันนี้เว้าเพื่อนกันนี่กันพี่น้องนี่นี่โซ่นี่กัน
เก่าแบบมัน เหียมันอันนั้นเนี่ยก็ได้ถอด
เออมองอัดจะได้วีดอัดบ่ได้แล้วว่าเขาใส่มาผิดแล้วว่าบ่ผิดดอก ต้องกำมือเขา
มันเป็นทาง
อันหนึ่งหูหนึ่งอยู่นี่
มันเป็นถาด
นี่ล่ะเดี๋ยวคำเบิ่ง
ขึ้นรถอย่างเดียวนะโอ้โหตายแล้ว
แต่นี่บ่แม่นอันเด้อ
ไอ้ลูกพี่หูโอ้ยหูทอหูอีหยังนี่ หูระบายอากาศมันสิดอก
แต่ละตัวกับตัวละสามสี่เทียหาเทีย
เดี๋ยวกลับมาเตอร์สวิงยังไม่ต้องอัดแต่หาร้อยชั่วโมงค่อยอัดเด้อ ไม่ได้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
อัดตัวใด
เอาผมอัดทีเดียวเลยถ้า
มอเตอร์สวิงมันเนี่ยอัดมองเนี่ย
อ่า เห็นอยู่ตัวเทิงดิ
ไอ้อาจจะอาจจะบีป่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มองอัดเนี่ย
นี่เป็นสายออกมานี่
เออสายเข้าไปข้างใต้มันจะเป็นสิ้นบอบบางปิดน้ำมันซื่อ
ครับ
แล้วสั้นหนึ่งมันจะเป็นจระบีสั้นไต สั้นเครื่องน้ำมันที่อยู่
อืม
คันอัดได้หลายปั๊บจระบีไปดานสิ้นแตกน้ำมันมอเตอร์สวิงหัวลงเอวหมดเลยบัด
อืมกัน
เออมันบ่ได้
กันเขาตามรอบมันแมันบ่
ห้าร้อยชั่วโมง สองสามจึกพอ
อืม
ให้มันเลี้ยงแล้วสั้นบนลูกปืนมันน้ำมันมันก็เลี้ยงอยู่แล้ว
คันหลายเกินก็บ่ดี ออกข้างใต้แม่นบ่
เออ
เออบอกอยู่ก่อนหัวใจอัดเดียวสองสามเจียนี่แหละอัดของหัวนี่ก็ตัวมดจะวิ่งตัวเทิงบ่ได้อัด
อืม
เห็นห้อยอัดแล้วเลยว่าอัดห้อยเจ็บ เย็ดกับมันมาสั่ง มาตามกันมันเนาะ
อืม
ผลจะเพิ่งรถข้าวเดียวเป็นรองลงเลยคนเนาะ
ลูกที่สาม
ขนาดมันหมุนแล้ว <laughs> เรื่องรองรู้อ่ะมันกินกอโซ่เนาะ
ว้าตัว เบิ่งอันนี้อันนี้บ่หมุนนี่เห็นบ่
หมุน
นี่บ่บ่หมุนนี่เพราะมันกิน
หมุน ตะกี้ว่าหมุนหมุนแน่ว่าหมุนแน่
ว่ามันกินแล้วมันกินลงไปเป็นร่องอะนะเห็นบ่
เป็นรถจอด
เดี๋ยว กินลงมันหาเบิ่งจน
รถมันจอดโดน
จนกิน บัดนี้อันนี้หมุนน่ะ
มันหมุนแน่ว่าหมุนแน่นะมันบ่แม่นบ่หมุนแต่ว่ามันยัง
ท่านนี้ว่าหมุนกินมันกินบาดบ่หมุนนี่ช่วงแต่ว่าบ่หมุนนี่
เออช่วงมันมาไทยนั่นทางผู้สองลูกมันบ่หมุนเลยนะ
บัดนี้ บัดนี้มันหมุนแล้วมันเลย
แต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มหมุนแล้วแต่
ถ้ารถ
อืม
ว่ามันยัง
ถ้ารถซื้อมาป้ายแดงเลยอ่ะ แล้วเห็นงานตลอดอ่ะถ้าบ่จอดอ่ะ สิ้นกระบอกเนี่ย
บ่เป็นหยัง
หมื่นสองพันยังสมองยังมาหัวเลย
อืม
ที่นี่รถมันโดนห้อนแล้ว
อืม
แล้วมันจอด
มันไปจอดครับแมนที่มันไต่
เออ เออแล้วก็มาที่มาเห็นงานมันห้อนมันก็ออกเลย
อืม
ไหลเลยอยู่กับผมมันบ่หัว
แม่น
เออผมก็เสนอเปลี่ยนอยู่เด้
อืม
พอมันตึกแดดเลยมันกรอบแล้วเขามาหยุด
ถ้าอยู่ในหันนะผมเฮ็ดมันสะดวกกันบ่ล่ะ
แม่นเครื่องมือมันมีเบิดคุแนวเด้
เปลี่ยนโดดเปลี่ยนเขาก็มาซองซอง
บ่เป็นหยังว่าติ
มันบ่หัว
ตัดออก
อ่า
ตัดออกผมเสนอไปหาแสนเหลือสองแสน สองแสนคือสิเด็ดจักยางล่ะมันบ่ล่ะ
อืม
เอาเด็ดทำนั่นก็ทำนั่นตัวตัดออก
ตัดออกเบิดเด้ติ
มันมีแต่บอกว่าเอามาเห็นเลยบ่ดีแล้วแกล้งมาแล้วสิเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดอกง่ายๆหรอก
บัดหัวหน้างานคุยอีกบัดนี้แม่
คัน คันคันเสนอเฮ็ดห้าแสนคือยังสร้างแล้วว่านี่จบเลยแหล้ว
มันก็ซ้ำรถใหม่หมดแล้วเนาะ
แม่นจบไปเลย
ไม่
ซ้ำมือ
จบเลยแหล้ว
เขาเขาบ่ยอม
เขาบ่ยอมดิ
เขาเขาให้สองแสนติ
เพราะประมาณมันสูงอืม
เขาให้สองเขาให้ครึ่งหนึ่งบ่
รถลงเทรลเลอร์ปั๊บจอดอยู่สามมือผมต้องไปเช็คแล้วมันเป็นอย่างแน่ผมไล่เช็คหมดเลยข้างลงข้างล่างล่างให้ดีเลยเช็ค
ครับ อืม
รถเอาเขามา
เช็คเช็ค
รถ
อ่า
รถเข้ามาเนี่ยเฮานำเช็กเลยบ่
เช็คเลยเช็คเรียบร้อยขั้นหนึ่งงบประมาณเท่าไหร่ห้าแสนครับซ่อม
อืม บ่เสือเฮา
drop ลงอีกได้ไหมช่าง drop ลงเท่าไหร่ครับ
อา
สามแสนเหลือสองแสนซ่อมเอา เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปได้ไหมครับ
อา
เอาไปเอาแต่จะให้ตามไปเด้อ
มันสิเบิ่งหยังมันแต่ลูกละเลือล่างนี่มีไม้อยู่สองลูกนี่
<laughs> แต่ช่วงนี้
ให้ทำ
แต่ว่ามันก็บ่ดีคือเก่ามันบ่ได้เปลี่ยนเป็นกุด
บ่ บ่เปลี่ยนพร้อมกันเนาะ
มันหอยมันหาม
อืม
<laughs> มันแตกดิ
อืม
ยิงลงไปเลย
ลูกทั้งเรื่องมีแตกบ่ เช็คบ่ บ่มีแม่นบ่
เออมีดอก
บ่ทันมีคันมีแต่ก้อนหมูกับลูกใส่ไม้นี่ล่ะ
ใช่
ลูกเอามาใส่ไม้นี่ล่ะ พร้อมสิหามกดสิก้อนหมูเด้ ซึ่งมันน่ากินโตเกี่ยงพร้อมกันอยู่เด้
มันกินเบิดพร้อมกันแล้วแม่นบ่
<laughs>
มีลูกเปลี่ยนใหม่อยู่ติ
นี่สองลูก เดี๋ยวอยู่ซื้อเหล้านี่เด้มึงตรงซื้อก็รู้เด้ล่ะดำๆ
ลูกใหญ่ๆนี่บ่ ตัวมีกาดนี่บ่
เราเป็นผู้เปลี่ยนซ้ำดีพอดีเรายังรู้ว่าสองลูกอยู่ <laughs> คันนี้
แล้วเราไปพูดเช็คอีกนั่นล่ะ
แม่น มาเบิ่งอยู่แล้วทางบริษัทมาเบิ่งก็สิแจ้งก่อนครับจักมือใดเช้าๆเดี๋ยวนี้จนกำลังต้อง
อืม
มาถ่ายรูปเอาซื้อต่อ
แ
สี่หนึ่งหกเก้า คันนี้มา มาจากทางโคราช
อืม
ไปยึด
บ่มือเขาแจ้มาอยู่กรุงเทพบ่ล่ะอยู่อีหยัง
มาจากโคราช
แถวปทุมหลายรถยึดยึดมา
เอออยู่รอบเอออยู่ปทุมแหม
เออ
เอาไปที่เอารถเทรลเลอร์ที่เขาถ่ายรูปมาน่ะแหม
ร้อยสามสิบ
บ่รถคันนี้แหม
ขั้นนี่ละขั้นนี่ละขั้น
สำนักงานใหญ่เด้มื้อนั้น
ไง มาจากปทุมมันมีขั้น สามสี่สามหา ขั้นหนึ่ง จากปทุม อ๋อ บีโอ ยังจอดอยู่ล่างแล้วเช็คแล้วบ่บ่บ่ซ่อม
อืม
ขั้นหนึ่งผมตีราคาไปเจ็ดแสน อีกขั้นหนึ่งผมตีราคาซ่อมไปล้านหา
คือสำลายเถอะ
โอ้ยอาร์มนี่ก็ต้องทิ้งเลย
อืม
แม่นคือสิ
ผมตัดทิมเลยผมผสม
มันใช้งานงานหินติ
แตก
แตกมันผุหมดแล้ว มันเอาสีโปไว้ลูกค้าเขาก็เส้งตายเท่านั้นเนาะ
มาแต่งานหิน <laughs>
มันจกอยู่จังในซากที่รุดบึ้มลง
เอาคือสิแตกเหลือจุดนี่ปานนี้
บ่รถมาแต่ไสคือสิแตกจั่งซั้นรถงานหิน
รถมันจอดอยู่ท่าเรือ
อืม
แต่พวกเนี่ย เยี่ยมกิ๊บ
อืม
แค่ถนิมกินน้อยๆเยี่ยมกิ๊บ แต่ เนี่ยทิ้งทั้งอันเลยปงกงมงกีกระบงกระบอกทิ้งหมดเลย
สนิมกินบ่รึอันใดกิน
ถนิมกิน
อ๋อสนิมกิน
หัวเก๋งเนี่ยต้องตัดประมาณนี้
ทิ่ม
เออทิ้ง
อืม
มันผุขึ้นมาหมดผุหมด
โอ้อยู่กระดาษที่ทะเลดิ
น้ำทะเลกัดมัน
ตีไปล้านหาใส่หัวมึงมาจอดไว้งั้นก่อนฝาไง
อืม เอาเฟรมมันคือสิบ่กินสร้าง
กินแค่เป็นเป็นถลอกแค่เป็นเป็นเป็นสนิมเป็นพันน้อยๆเท่านั้นเอง
เป็นแฟนเขาเคาะมันสิคูออกเลย
อืม อืม
เออขอแล้วมันเฮ็ดสีได้อยู่
มันคือบอลคือกินหัวเก๋งคือสิบ่กินเฟรมซั่นเดะ
มันบางกว่ากันดิ เฟรมเหล็กมันหนามันสิเขาคอออกมันสิคูเป็นอะไรเลยสนิมมันกินไหลเลยเออเป็นแผ่นแตกออกเป็นแผ่นเลย
หูเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะหมดเลยเนี่ย
<laughs> มันกินมันกินอีคักอีหลีนะซึ่งเขาเกิดมัน
อืม
กินน้ำทะเลมันกัดสุดๆแหละ
เออหมุนข้องของก็ข้องของก็ฟังกันอยู่หัน
เอาไว้จำไว้แค่นี้ก่อนเดินเดินแล้วก็
ไปแก้มือวะ
อืม
เด้
หันไหลเลยเอาปากซ้าย
บอกคือเห็ดคือส่งค่อยๆคือส่งเนียนแท้
ให้มันเจอแทร็ก ค่อยๆหมุนไปไล่มันไปที่นี่เข้าขันล็อก ให้มันแน่น มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆมัน คนมันเทื่อมันก็หมุนบ่ไหว
อืม วันหลักวันหลักแต่รถเปียบ่แม่นลักรถเฮาแมคโครตัวนี้ คันใหญ่ปานลักได้อีกเดี๋ยวเตือนเลย
ส่วนมากเขารักสักกองก็ยังละอันนี้ผมก็ได้เห็นหลักเป็นขั้นกับพ่อใหญ่นี่แหละว่าว่ามันเสียขั้นหนึ่ง
<laughs> ลักเว้ยเอาเป็นคันเลยติ เออ
เสีย
แต่ว่ารถคันนี้มันเป็น
ลักมันเป็นคันเลยบัดนี้แม่
พ่อใหญ่เซี่ยวซื้อรถขั้นพ่อใหญ่เซี่ยวที่ขั้นผมเอาน้ำนี่
อ่า
เอ่อ
เป็นรถขั้นของเราไปขาย
ลักรถลักรถของเราเลยแม่นบ่
กล้องนี่ก็หายแต่เป็นกล้องแคทกับกล้องกล้องมันโวมันแสนหนึ่งเนี่ยแม่นบ่ล่ะ
อ่า
ครับ
แต่กล้องตัวนี้มันถือ
โอ้ยกองตัวนี้ว่าเพียงสมองเขาเดียว
บ่แพงบ่แพงกล้องตัวนี้ บ่ บ่เกินสี่หมื่นสาม
อืม
กล้องตัวนี้
หมื่นกว่าบาท
โอ้คือบ่งั้นเขาบอกกองมันเขาเขาเอาเบิดคันเนาะ
มันโวแสนสอง้
โอ
แคทแสนหนึ่งโคมันสุแสนหนึ่ง
โกเบกระแสนนี่นะครับ
อืม
แสน
กล้อง แต่ว่าคัน คันบ่มีลูกค้าเขาก็บ่รักมีแต่สร้างรักได้
ก็มันมันมี
เฮาฮิตาชิแพงบ่
มันมันมีใบมันน่ะละ
ฮิตาชิกับแสนที่กันซุ่มนี่รถตลาด
ฮิตาชิแสนเดือนบ่ ราคาราคาส่ำกันกับแคทกับหยังบ่
ราคาที่ถือก็พวกกันสั้นนี่พวกดูสั้นซุ่มมูนี่
เออ
ถือ
กล่องกล่องสิถูกกันบ่
คือ
แม่น
มันแพงเป็นบางอย่างอธิบาย
อืม
แต่ว่าบัดนี้ซุ่มคอรอเคแลบ่เป็นตะเพียงอ่ะประสาน
มันแพง แพงบูทตัวบูทน่ะบูทบูทตัวละหกพัน
สั้นนี่จะไปถามอันนี้แม่นแม่อิหยังก็
บูทตัวใด
เนี่ยบูทพวกเนี่ย
ซุมบูทเนี่ยซุมบูทสลักซุมเนี่ย
เออ แมน
ทางบ่อพักกันกับฟ้าหมอน้ำจะไปถามนู่นซ้ำนั่นจะว่าจักบาทนั่นกับพระสันน้ำบ่ดูดมันว่า
อืม เออ
วนโวหนึ่งซุ่มนี่ <laughs>
วันโวแค่หมอพักน้ำ
ซุม ซุมของเขารอเคเลียติ
หมอพัก พอมันเติมน้ำหมอพักเดี๋ยวว่ามีฝาเดี๋ยววน
หมอ
อืม
โว
เออ
ยังตัวนี้พี่น้องอืม
วันโวเท่าไหร่หูบ่แค่หมอพักซื้อหมื่นห้า
สร้างเปลี่ยนสลัก
วนโวนี่หมอพักมันนะ
หมอพักน้ำมันซื้อ
ผู้บ่เคยใส่
อ่า
หมื่น
วนโวนี่ถาม
หมอพักพลาสติกนั่นน่ะ
แม่นผมสอบมาทุกรุ่นเนี่ย
แม่น มันบ่มีฝาหมอน้ำเดี๋ยววนโว
โอ้ เออ
มันสิเป็นระบบแบบพวกรถบัส
มันมาเป็นก้อนทั้งหมอพักทั้งดูด
ถ้ารถเก่ามานี่ เจ้าเติมน้ำเจ้าต้องคิดคิดเคียงสักวันเดี๋ยว
ต้องเติม
ให้มันดูดแมน
อืม
เจ้าสิไปเติมลงกันบ่อพักเลยบ่ได้เดี๋ยว
เบิ่งแต่อันบอกแล้วว่าไอ้เจ้าเอาวันบ่บ่บัวแล้ว
น้ำมันสิขาดอยู่ข้างในหมด
รักษายากดิ
เคยหูจักเคยขับอยู่เมืองนอกแล้วมันวัว
ใส่ดีอีหลีแต่ว่า
แต่ว่านิ่มนิ่ม
มัน แพงอะไรแพง
อืมแต่อะไรแพงดิ
คือกันล่ะครับแก๊สอ่ะ
อืม
คันขาดสุดนี่ไปบ่เป็นเลยแม่นบ่
อืม
ระบบสังเกตความร้อนกับหม้อน้ำนี่แหละมัน
ยังอีกตัวหนึงพี่น้องบ่ได้ออก
คนบ่รู้จักเติม
เดี๋ยวบาดย่างสิให้ลูกพี่ย่างให้เบิ่ง
แต่ว่ามันน่าสิเฮ็ดเป็นฝาหม้อน้ำเนี่ยผมก็วันวัวนี่ล่ะเฮ็ดขับรถมา
เงียบแล้วล่ะเสียงมัน คลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ให้สร้างเราออกกัน